สวัสดีค่ะ ชวนมาเรียนภาษาจีนชิลๆจากเพลงน่ารักที่ชื่อว่าเสี่ยวเหมยหม่านนะคะ เสี่ยวเหมยหม่าน เหมยหม่านตัวนี้แปลว่าความสมบูรณ์ค่ะ เหมยหม่าน ความสมบูรณ์หรือแปลว่าความสุขก็ได้นะคะ เสี่ยวแปลว่าเล็กหรือเล็กๆค่ะ เสี่ยวเหมยหม่านก็เลยแปลว่าความสุขเล็กๆ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เพลงนี้ร้องแบบนี้นะคะ没什么大愿望，没有什么事要干。เอาล่ะ มาดูประโยคแรกนะคะ没什么大愿望没没什么大愿望ค่ะ没ข้างหน้านะคะ มาจาก没有ที่แปลว่าไม่มีค่ะ ข้างหลังเนี่ยครูจะอธิบายจากคำหลักข้างหลังก่อนนะคะ ภาษาจีนเนี่ยจะมีความแตกต่างกับภาษาไทยนิดหน่อย ก็คือว่าภาษาจีนเนี่ยจะเอาส่วนขยายไว้ข้างหน้า คำหลักอยู่ข้างหลัง แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยจะมีคำหลักอยู่ข้างหน้า ส่วนขยายอยู่ข้างหลัง อืม มันเป็นยังไง มาดูนะคะ เดี๋ยวครูจะค่อยๆอธิบายค่ะ อย่างในเคสของประโยคนี้เนี่ย没有หรือ没什么大愿望นะคะ คำหลัก愿望ตรงนี้เนี่ยแปลว่าความปรารถนาค่ะ愿望ปรารถนา ต้าแปลว่าใหญ่นะคะ ต้า愿望แปลว่าความปรารถนายิ่งใหญ่นะคะ 什么แปลว่าอะไรค่ะ什么大愿望ก็เลยแปลว่าความปรารถนายิ่งใหญ่อะไร เห็นไหมคะ แปลจากหลังมาข้างหน้าค่ะ ภาษาไทยพูดว่าความปรารถนายิ่งใหญ่อะไร ภาษาจีนจะพูดว่าอะไร ใหญ่ ปรารถนา ตามความหมายที่ครูเพิ่งแปลให้ฟังเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ดังนั้นค่ะ ประโยคแรกนะคะ没什么大愿望ก็จะแปลว่าไม่มีความปรารถนายิ่งใหญ่อะไรค่ะ没什么大愿望ไม่ได้มีความปรารถนายิ่งใหญ่อะไร อันนี้เขาหมายถึงตัวคนร้องนะคะ เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีความปรารถนายิ่งใหญ่อะไรค่ะ没有什么事要干เห็นไหมคะ没有ตัวแรกค่ะ没ตัวเดียวก็คือมีความหมายแบบนี้แหละ没有ตัวนี้แปลว่าไม่มีค่ะ没有อะไรไม่มีอะไร没有什么事ชื่อตัวนี้นะคะ แปลว่าเรื่องราวหรือว่าธุระค่ะ 什么ครูสอนแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ 什么事ก็เลยจะแปลว่า เอ่อ ธุระอะไรหรือเรื่องราวอะไร ในที่นี้แปลว่าธุระนะคะ 什么事ธุระอะไร 没有什么事ไม่ได้มี ไม่มีธุระอะไรนะคะ เย่าแปลว่าต้องค่ะ การแปลว่าเร่งรีบ ดังนั้นประโยคนี้ค่ะ没有什么事要赶ก็จะแปลว่าไม่ได้มีธุระอะไรที่ต้องเร่งรีบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประโยคตัวอย่างจากศัพท์ที่ครูสอนเมื่อกี้ เมื่อกี้ครูสอนคำว่า การจำได้ไหมคะ การแปลว่าเร่งรีบค่ะ ตัวอย่างประโยคค่ะ我要赶回家我要赶回家ฉันต้องรีบกลับบ้านนะคะ我ฉัน要ต้องการ การคือรีบค่ะ หุยคือกลับ เจียคือบ้าน ฉันต้องรีบกลับบ้าน เห็นไหมคะ ภาษาจีนกับภาษาไทยอะค่ะ มันมีโครงสร้างประโยคที่คล้ายกันมากๆ ต่างกันแค่จุดที่มีการขยายความที่จะกลับหน้ากลับหลังกันนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ยสนใจภาษาจีนครูขอเชิญนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ มาเรียนเถอะค่ะ อ่า มาเรียนภาษาจีนเนี่ยเราตั้งใจเรียนแค่สักเดือนสองเดือนสามเดือนอะสุดๆแล้วค่ะ ครูจะปูพื้นฐานให้ ก็จะเป็นการประหยัดเวลา ซึ่งเวลาเนี่ยมันมีค่า ไม่สามารถตีค่าของเวลาหรือว่าโอกาสอะค่ะ มันมีราคาของโอกาสเนี่ยไม่สามารถประเมินค่าได้ ถ้าใครพอที่จะมีงบบ้าง ซึ่งค่าเรียนก็ไม่ได้แพงอะไรนะคะ มาเรียนเลยครูสอนให้ตัวต่อตัว แล้วก็เป็นโคชชิ่งส่วนตัวให้ด้วยนะคะ เอาล่ะไปต่อค่ะ看见路口红灯一直闪，它像这样的小太阳。มาดูประโยคแรกนะคะ看见路口红灯一直闪นะคะ看见路口红灯一直闪看见ตัวนี้แปลว่าพบเห็นค่ะ เห็นอะไรคะ เห็นอันนี้ค่ะ ลู่โขหงเติ้งนะคะ ครูจะสอนคำหลักก่อนนะคะ หงเติ้งตัวนี้เนี่ย หงแปลว่าแดงค่ะ เติ้งแปลว่าไฟนะคะ หงเติ้งเดาได้ไหมคะว่าแปลว่าอะไร แปลว่าไฟแดงนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ภาษาไทยพูดว่าไฟแดง ภาษาจีนจะพูดว่าแดงไฟค่ะ หงเติ้งแปลว่าไฟแดง ต่อไปข้างหน้านะคะ ไฟแดงอะไร ลู่โขหงเติ้ง ลู่เนี่ยแปลว่าทาง โขแปลว่าปากค่ะ ทางกับปาก ภาษาไทยมีคำว่าปากทาง ภาษาจีนก็พูดเหมือนกันเลยค่ะ แต่กลับหน้าหลังกันค่ะ ลู่แปลว่าทาง โขแปลว่าปาก ลู่โขแปลว่าปากทาง ปากทาง ภาษาจีนจะพูดว่าทางปาก เห็นไหมคะ มันมีการสลับกันนิดหน่อยค่ะ คำว่าลู่โขนอกจากจะแปลว่าปากทางอ่ะ มันยังแปลว่าสี่แยกได้ด้วยนะคะ ลองนึกถึงว่าสี่แยกเนี่ยมันก็คือลักษณะของปากทางที่มาชนกันสี่ด้านนั่นเองค่ะ ดังนั้นลู่โขนอกจากจะแปลว่าปากทางก็แปลว่าสี่แยกได้ด้วย คราวนี้หงเติงเมื่อกี้รู้แล้วแปลว่าไฟแดง ดังนั้นลู่โขหงเติงเนี่ยก็จะแปลว่าไฟแดงที่สี่แยกนั่นเองนะคะ看见路口红灯ก็คือมองเห็นไฟแดงที่สี่แยกนะคะ อี้จือนะคะ อี้จือ ภาษาจีนเนี่ยมันจะมีตัวเสียงพยัญชนะนิดหน่อยค่ะที่ไม่มีในภาษาไทยนะคะ อย่างตัวนี้ค่ะ แซด เอช ตัวนี้เนี่ยจะมีการออกเสียงแบบม้วนลิ้นนะคะ ซึ่งในคอร์สของครูเนี่ยจะมีตัวช่วยด้วยการใส่คำอ่านภาษาไทยให้นะคะ เป็นตัวช่วยสำหรับท่านที่เพิ่งมาเรียนแล้วก็ยังไม่ถนัดพินอิน ครูจะมีตัวช่วยตรงนี้ ซึ่งภาษาไทยเนี่ยถ้าเราสะกดถูกต้องเนี่ยมันสามารถถอดเสียงอ่านจากภาษาจีนน่ะได้เกือบหมด ส่วนที่ถอดไม่ได้นะคะ ก็จะมีส่วนนี้แหละที่ว่ามันไม่มีในภาษาไทย แต่ครูจะมีวิธีการเป็นรหัสอยู่อย่างที่ครูขีดเส้นใต้นะคะ ซึ่งครูขอไม่อธิบายในส่วนของวิดีโอตรงนี้นะคะ จะขออธิบายส่วนสำคัญสำคัญก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันไปลึกเกินไปเนาะ เอาล่ะ อี้จือแปลว่า always ในภาษาอังกฤษก็คือเสมอเสมอในภาษาไทยค่ะ ส่วนคำว่า 闪แปลว่ากระพริบนะคะ กระพริบวิบวับค่ะ 闪เหมือนดวงดาวค่ะ 闪นะคะ อี้จือ 闪ก็คือกระพริบอยู่นั่นแหละ always blinking นะคะ กระพริบอยู่เสมอๆค่ะ ดังนั้นทั้งประโยคนะคะ看见路口红灯一直闪ก็จะแปลว่า มองเห็นไฟแดงที่สี่แยก กระพริบวิบวับอยู่เสมอๆอยู่ตลอดนั่นเอง แต่คราวนี้พอแปลเป็นภาษาเพลงเนี่ย ก็จะแปลแค่นี้นะคะ มองเห็นไฟแดงที่สี่แยกกระพริบวิบวับนะคะ ก็คือมันกระพริบอยู่ตลอดค่ะ它像眨眼的小太阳，它像眨眼的小太阳，它像眨眼的小太阳。它ก็คือ it ในภาษาอังกฤษค่ะ เซี่ยงคือดูเหมือน มันดูเหมือน มันดูเหมือนอะไร ไท่หยางคือคำหลักแปลว่าดวงอาทิตย์ เสี่ยวสอนแล้วแปลว่าเล็กๆ เสี่ยวไท่หยาง ดวงอาทิตย์ดวงน้อยค่ะ แปลให้เป็นภาษากลอนเพราะๆนิดนึงนะคะ ดวงอาทิตย์ดวงน้อย จ๋าเหยียน จ๋าเหยียนเนี่ยแปลว่ากระพริบเหมือนกันค่ะ จ๋าเหยียนเตอะเสี่ยวไท่หยางนะคะ เตอะตรงนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ขยาย เดี๋ยวครูจะอธิบายอย่างย่อๆนะคะในนี้ ก็คือพระอาทิตย์ดวงน้อยถูกขยายว่ากระพริบอยู่นั่นเองนะคะ ดังนั้น ถ้าเซี่ยงจ๋าเหยียนเตอะเสี่ยวไท่หยาง ก็เลยแปลว่ามันช่างดูเหมือนอาทิตย์พระอาทิตย์ดวงน้อยที่กระพริบอยู่ค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ เมื่อกี้ครูสอนคำว่า看见看见แปลว่าพบใช่ไหมคะ พบเห็น อ่า ประโยคนี้ค่ะ我看见了我的朋友我ฉันนะคะ看见คือพบเห็นค่ะ了เนี่ยเป็นการบอกว่ากริยาหน้ามันเนี่ยได้เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ ดังนั้นตรงท่อนแรกเนี่ยจะแปลว่าฉันได้พบเห็น พบเห็นอะไรคะ我的朋友อ่า朋友ตรงนี้แปลว่าเพื่อนค่ะ เตอะในที่นี้เนี่ยแปลว่าเป็นความเป็นเจ้าของ จะบอกความเป็นเจ้าของแล้วนะคะ ซึ่งจะมีความหมายแตกต่างจากเตอะเมื่อกี้นี้นิดหน่อยค่ะ ก็我的จุดๆๆจะแปลว่าจุดๆๆของฉันนะคะ我แปลว่าฉันค่ะ我的จุดๆๆจะแปลว่าจุดๆๆของฉัน ในที่นี้朋友แปลว่าเพื่อนใช่ไหม我的朋友ก็แปลว่าเพื่อนของฉัน ดังนั้นทั้งประโยคนี้ค่ะ我看见了我的朋友จะแปลว่าฉันได้เห็นหรือได้พบกับเพื่อนของฉันนั่นเองค่ะ乌云还挺大胆，顶在头上吹不散。มาดูอันนี้ค่ะ 乌云还挺大胆ค่ะ 乌云乌云นะคะ หยุนแปลว่าเมฆค่ะ อูหมายถึงดำนะคะ อูหยุนเนี่ยหมายถึงเมฆดำ นึกถึงเมฆตอนที่ฝนจะตกค่ะ หายคือยังคงจุดๆๆนะคะ เมฆดำยังคงจุดๆๆนะคะ จุดๆๆในที่นี้คือถิงต้าต่านค่ะ ต้าต่านแปลว่าบ้าบิ่น บ้าบิ่นนะคะ แต่ถ้ามามาใช้กับเมฆเนี่ย เมฆดำทะมึนค่ะ เมฆดำทะมึนเยอะๆดูดุอย่างนี้ค่ะ ต้าต่านในที่นี้ครูก็จะแปลว่าทะมึนค่ะ แต่จริงๆต้าต่านคือแปลว่าบ้าบิ่นนะคะ ถิงเนี่ยเป็นคำบอกระดับว่ามันบ้าบิ่นเลยแหละ มันทะมึนเลยแหละ ดังนั้นเนี่ยทั้งประโยคนี้จะแปลว่าเมฆดำเนี่ยยังคงทะมึนอยู่ หรือเมฆดำยังคงบ้าบิ่นอยู่ ถ้าแปลตามตัวอักษรนะคะ 顶在头上吹不散ค่ะ ติ่งเนี่ยแปลว่าอยู่บนยอดค่ะ คือลอยอยู่ อยู่ข้างบนนะคะ ใจนี่คืออยู่นะคะ อยู่อย่างเช่นอยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ใจเจียอยู่บ้านนะคะ ใจเฉียเซี่ยวอยู่ที่โรงเรียนแบบนี้ค่ะ ใจแปลว่าอยู่ อยู่ที่ไหนคะ โถช่าง โถแปลว่าหัว ช่างแปลว่าข้างบนค่ะ โถช่างเนี่ยก็จะแปลว่าบนหัว ก็คือเมฆดำเนี่ยลอยอยู่บนหัวค่ะ ช่วยแปลว่าเป่านะคะ ปูซ่าน มาดูคำนี้นะคะ ซ่านคำนี้แปลว่าสลายหายไปหรือแยกย้ายไปค่ะ ช่วยปูซ่าน ปู้แปลว่าไม่นะคะ ปูซ่านคือไม่สลายไป ไม่แยกย้ายไป ไม่หายไปค่ะ ชุยคือเป่า เหมือนเป่าลมแบบนี้ค่ะ ชุยนะคะ ชุยปูซ่านคือเป่าแล้วไม่หายไป คือนึกถึงจินตนาการนิดนึงว่าเจ้าเมฆดำนั้นน่ะยังคงทะมึนอยู่ เป่า เป่าก็ไม่หายไป เป็นการเปรียบเทียบค่ะ เราไม่สามารถไปเป่าเมฆได้จริงๆอยู่แล้ว นึกจินตนาการนิดนึงว่าเมฆดำนั้นน่ะ คนร้องเขานึกถึงเมฆดำในจิตใจของเขา เป่าเท่าไหร่ก็ไม่หายไปสักทีค่ะ คราวนี้นะคะ คำว่าซ่านเมื่อกี้นี้สนุกมาก จะบอกว่าถ้าท่านไหนเคยเป็นแฟนหนังจีนกำลังภายใน จะต้องเคยได้ยินประโยคว่า เจอกันที่จุดๆๆนะคะ ไม่พบไม่เลิกรา แบบนี้ค่ะ ไม่พบไม่ลาก ไม่เลิกรา ขอโทษ <laughs> ไม่พบไม่เลิกราค่ะ ต้องมาเจอกันให้ได้นะ ไม่พบไม่เลิกรา อย่างเช่นจอมยุทธนัดกันแบบนี้ค่ะ ต้องเจอกันให้ได้ค่ะ ซ่านคำเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าแปลว่าสลายหายไปหรือแยกย้ายนี่แหละ นึกภาพนะคะว่า เอ่อ ถ้าเกิดไม่เจอกันเนี่ยก็จะไม่สลายไปอย่างเงี้ย ก็คือความหมายก็คือไม่แยกย้ายกลับนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูอธิบายทีละคำดีกว่า ปู้แปลว่าไม่ เจี้ยนแปลว่าพบค่ะ ไม่พบ เห็นไหมง่ายมากเลยค่ะ ปู้แปลว่าไม่ ซ่านแปลว่าสลายหายไป ในที่นี้ครูจะแปลว่าแยกย้ายกลับนะคะ อ่า จะได้ง่ายค่ะ ไม่พบ ปูเจี้ยน ไม่พบ ปูซ่าน ไม่แยกย้ายค่ะ ก็คือไม่พบไม่เลิกราค่ะ สำนวนกำ- กำลังภายในจะบอกไม่พบไม่เลิกรานะ เอาไปพูดได้นะคะ นัดเจอกับเพื่อน ปูเจี้ยน ปูซ่าน พรุ่งนี้เจอกันนะ ปูเจี้ยน ปูซ่าน ไม่พบไม่เลิกราค่ะ我捉在手里捏成棉花糖，什么烦恼不能忘。มาดูอันนี้นะคะ我捉在手里捏成棉花糖ค่ะ我ฉันจัวแปลว่าจับค่ะ จับอะไรในที่นี้เนี่ยเขาละไว้นะคะ จับเมฆดำที่อธิบายไปเมื่อเมื่อกี้นั่นแหละ ใจเมื่อกี้บอกแล้วแปลว่าอยู่ค่ะ จับฉันจับไอ้เจ้าเมฆดำนั่นน่ะอยู่ในไหนคะ 手里手แปลว่ามือค่ะ หลี่แปลว่าใน 手里แปลว่าในมือนะคะ ฉันจับไอ้เมฆดำนั้นน่ะอยู่ในมืออ่ะคราวนี้ท่านไหนที่สงสัยว่าทำไม 手แปลว่ามือ หลี่แปลว่าใน เวลาครูออกเสียงสองตัวทำไมกลายเป็น 手里มันคือการแปลงเสียงค่ะ ซึ่งอันนี้จะอยู่ในบทเรียนจริงๆมันง่ายนิดเดียวแหละ ไม่ได้ยากนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เข้าใจแค่ว่าภาษาจีนเนี่ยจะมีการแปลงเสียง ซึ่งภาษาไทยที่ครูเขียนให้สำหรับท่านที่เรียนหรือแม้แต่เรียนใน YouTube เนี่ยครูจะใส่ภาษาไทยที่เขียนอย่างถูกต้องผันวรรณยุกต์ถูกต้องนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย ก็ครูจะผันวรรณยุกต์ให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่าสามารถอ่านจากภาษาไทยนะคะ我捉在手里นะคะ ฉันจับไอ้เจ้าเมฆดำนั้นน่ะอยู่ในมือค่ะเนียเฉิงเนียคือบีบค่ะเฉิงคือกลายเป็นบีบเป็นบีบเป็นอะไรเหมียนฮวาถังเหมียนฮวาถังถังเนี่ยคือคือขนมที่ทำจากน้ำตาลนะคะเหมียนฮวาถังเนี่ยจะหมายถึงขนมสายไหมหรือมาร์ชเมลโล่ก็ได้ค่ะ ดังนั้นทั้งประโยคนะคะ จะแปลว่าฉันจับเจ้าเมฆดำนั้นน่ะมาไว้ในมือ บีบมันซะ บีบมันกลายเป็นมาร์ชเมลโล่ค่ะ ก็พอแปลเป็นเพลงทั้งหมดตั้งแต่ต้นนะคะ ก็จะเป็นว่าฉันจับมาใส่มือปั้นเป็นมาร์ชเมลโล่ซะเลย แบบนี้ค่ะ什么烦恼不能忘什么烦恼不能忘ค่ะ烦恼แปลว่าความทุกข์ค่ะ什么อะไรเจอหลายครั้งแล้วนะคะ什么烦恼ความทุกข์อะไร不能忘นะคะ不แปลว่าไม่能แปลว่าสามารถว่างแปลว่าลืม ไม่สามารถลืม ความหมายก็คือว่าจะมีความทุกข์อะไรที่ไม่สามารถลืมเลือนได้ เอาล่ะค่ะ คราวนี้นะคะ ครูจะย้อนให้ดูว่าทั้งเพลงมันเป็นแบบนี้ค่ะ จากประโยคแรกนะคะ คนร้องเขาตั้งใจจะสื่อความหมายว่า没什么大愿望ตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีความปรารถนายิ่งใหญ่อะไร没有什么事要干แล้วก็ไม่ได้มีธุระอะไรที่จะต้องเร่งรีบไปทำด้วย คือเขาเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งค่ะ看见路口红灯一直闪มองเห็นไฟแดงที่สี่แยกเนี่ยกระพริบวิบวับอยู่นั่นแหละ他像这样的小太阳ดูไปดูมาก็เหมือนกับดวงตะวันดวงน้อยที่กระพริบอยู่เหมือนกันนะ ประมาณนี้ค่ะ乌云还挺大胆เมฆดำเนี่ยยังคงบ้าบิ่นอยู่ ยังคงทะมึนอยู่ เขาเปรียบเทียบเหมือนกับความทุกข์ความเศร้าหมองในใจเขาเนี่ย มันยังอยู่ในหัวค่ะ钉在头上吹不散ลอยอยู่ในหัวนั่นแหละ เป่าเท่าไหร่ เป่าไปก็ไม่สลายไปสักทีค่ะ我捉在手里捏成棉花糖ฉันจับมาไว้ในมือแล้วก็บีบมันไว้ให้กลายเป็นมัชเมลโล่ซะเลย ความหมายของท่อนเนี้ยก็คือเหมือนกับว่า ในเมื่อมันเป็นความทุกข์เนาะแทนที่จะไปทุกข์กับมันน่ะจับเจ้าความทุกข์นั้นน่ะมาใส่มือแล้วก็ปั้นมันเป็นมัชเมลโล่ซะเลย คิดแบบเด็กๆนิดนึงค่ะ มีจินตนาการนิดนึงก็จะเข้าใจความหมายว่าเพลงเขาต้องการจะสื่อถึงความหมายน่ารักน่ารักว่าอ๋อ ในเมื่อเราไม่สามารถจะดับทุกข์นั้นได้เนี่ยก็ มองมันในแง่มุมที่สนุกซะประมาณนั้นค่ะ 什么烦恼不能忘จะมีความทุกข์ใดที่ไม่สามารถลืมเลือนได้ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นแค่ท่อนเดียวนะคะ เพลงเนี่ยจะมีท่อนอื่นๆอีก แต่ว่าหยิบมาสอนแค่ท่อนนี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปการสอนแบบนี้นะคะ ชอบสไตล์การสอนแบบนี้ ทักมาคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ครูจะได้ทราบว่าทุกท่านเรียนแล้วได้ประโยชน์แล้วมีความสุขกับคลิป YouTube ของครู ซึ่งครูเพิ่งจะเริ่มต้นทำช่องค่ะ ก็รบกวนช่วยกันไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe นะคะ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่บอกให้ครูได้รู้ว่าให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ